วันนี้ผมอยากจะแนะนำเครื่องมือตัวหนึ่งซึ่งเป็นเครื่องมือไฮเทคมากๆแต่แท้จริงแล้วเนี่ยเครื่องมือตัวนี้เปรียบเสมือนว่าหลายบ้านที่มีเครื่องวัดความดันเครื่องวัดไข้อยู่ที่บ้านตัวเองอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ความไฮเทคของเครื่องมือตัวนี้เนี่ยเป็นการพัฒนาระบบการตรวจหรือการวัดสุขภาพมาจากมนุษย์อวกาศของรัสเซียซึ่งบินไปอยู่บนอวกาศตั้ง สี่ร้อยสามสิบแปด วันก็คือทีมของดอกเตอร์วลาดิเมียร์โพลิยาคอฟซึ่งทีมของดอกเตอร์โพลิยาคอฟนั้นนะครับใช้เครื่องมือตัวนี้เรียกว่าเครื่อง CMD เช็คสุขภาพวัดสุขภาพว่ามีสุขภาพดีหรือไม่ดีอย่างไรมีอวัยวะไหนที่ต้องบำรุงบ้างนะครับแล้วหลังจากลงจากยานอวกาศปีกว่าหรือ สี่ร้อย กว่าวันแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยทั้งทีมสุขภาพแข็งแรงดีหมดเลยเพราะว่าเมื่อเขารู้เนี่ยอวัยวะไหนเขามีปัญหาเขารีบป้องกันรีบบำรุงอวัยวะนั้นๆไว้ทันท่วงทีนะครับโดยบนอวกาศก็อาจจะใช้เป็นวิตามินอาหารเสริมใช้สมุนไพรต่างๆที่เขาเตรียมไว้อยู่บนอวกาศนะครับหลังจากนั้นเนี่ยดอกเตอร์โพลิยาคอฟลงมาที่พื้นดินนะครับก็ได้พัฒนาระบบตัวนี้ขึ้นมาเพื่อให้บุคคลทั่วๆไปเนี่ยใช้ตามบ้านนะครับหลักการของเครื่องมือตัวนี้คือ อาศัยศาสตร์การแพทย์แผนจีนซึ่งตรวจวัดชีพจรนะฮะซึ่งเป็นศาสตร์ ห้าพัน ปีเราเคยดูหนังจีนสมัยโบราณนะครับที่จับชีพจรก็รู้ว่าตับมีปัญหานะหัวใจมีปัญหานะกระเพาะมีปัญหานะนะครับเครื่องมือตัวนี้เนี่ยวัดตามแนวเส้นลมปราณของจีนเลยนะครับเป็นการวัดความต้านทานไฟฟ้านะครับหรือว่าภาษาอังกฤษอาจจะเป็นบอกว่า resistance ของความต้านทานไฟฟ้าบนเส้นลมปราณจีนนะครับซึ่งความต้านทานตัวนี้เนี่ยเราจะวัดทั้งหมด สิบสอง เส้นก็เปรียบเทียบกับ สิบสอง อวัยวะเป็นอวัยวะภายในนะครับตั้งแต่หัวใจปอดกระเพาะถุงน้ำดีตับลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่นะครับรวมทั้งหมดเนี่ยเป็นการวัด สุขภาพหรือวัดพลังงานของอวัยวะนั้นๆเมื่อเราทราบอวัยวะไหนของเรามีปัญหาเราก็บำรุงด้วยผลิตภัณฑ์อาเจลนะครับโดยผลิตภัณฑ์อาเจลของเราเนี่ยก็จะมีคำแนะนำเบื้องต้นนะครับว่าถ้าตับมีปัญหาบำรุงด้วยผลิตภัณฑ์ตัวนี้หัวใจมีปัญหาบำรุงด้วยผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับกระเพาะลำไส้มีปัญหาก็บำรุงด้วยผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการขับถ่ายอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งหากเรา รู้ล่วงหน้านะครับว่าสุขภาพเราเป็นอย่างไรและเราพยายามดูแลตัวเองไว้ก่อนเหมือนการตรวจสุขภาพประจำปีนะครับรู้ก่อนรักษาได้นะครับแต่ถ้าเกิดท่านต้องการไปตรวจสุขภาพทั้งตัวเลยเนี่ยนะฮะจะเจาะเลือดดูไขมันนะวัดหัวใจ เอ็กซเรย์ปอดนะครับดูเอนไซม์ตับดูค่าการของของเสียของไตหรือจะส่องกล้องดูลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่เนี่ย ผมมั่นใจเลยครับค่าใช้จ่ายเนี่ยหลายหมื่นบาทนะถ้ารัฐบาลก็อาจจะประมาณหมื่นสองหมื่นถ้าเอกชนอาจจะตกอยู่ที่หลัก สี่ห้าหมื่น บาทนะครับแต่ขณะที่การตรวจเครื่องมือตัวนี้นะครับไม่เจ็บเลยนะครับเป็นการตรวจที่ค่อนข้างง่ายใช้เวลาเพียงประมาณห้านาทีนะฮะไม่เกินนั้นนะครับแล้วก็ตรวจได้เป็นประจำนะครับค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยนะฮะเป็นเพียงหลักพันเท่านั้นเองนะครับและเมื่อรู้แล้วว่ามีปัญหาตรงไหนก็บำรุงด้วย ผลิตภัณฑ์อาเจลตัวนั้นๆนะครับ เครื่องมือตัวนี้นะครับแนะนำว่าท่านตรวจเป็นประจำนะครับหลังจากตรวจแล้วกินผลิตภัณฑ์อาเจลไปสักระยะหนึ่งประมาณสองสัปดาห์ถึงสองเดือนนะครับกลับมาตรวจซ้ำเพื่อปรับสมดุลหรือดูการตอบสนองของผลิตภัณฑ์ของเราว่าตอบสนองต่อการบำรุงอวัยวะของท่านนั้นๆหรือเปล่าตรวจเถอะครับนะฮะ ด้วยราคาเพียงไม่กี่ร้อยบาทสามารถที่จะดูแลคนที่เรารักหรือตัวของท่านเองให้สุขภาพดีต่อเนื่องได้เรื่อยๆสวัสดีครับ